ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ครับอยู่ผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์นะครับเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ผมตรงนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าสายฟรีไม่สามารถทำได้นะครับ จะมาแนะนำนะครับให้เพื่อนลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันดูนะครับผม ก็จะเป็นเว็บไซต์คล้ายๆกับเว็บการขุดนะครับ ผมขุดเหรียญนะครับผมโอเค หน้าตาเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ต้องขอบอกก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมเว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ผมสายฟรีไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปเล่นเอาไปใช้งานนะครับ ก็คิดดีๆก่อนทำการลงทุนทุกครั้งนะครับ โอเค นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ นี่เลยนะครับผม ก็เหมือนกับว่าเรานะครับทำการอัปเกรดเหรียญเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการถอนเป็นค่าคอมมิชชั่นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ หลักการเขาก็จะมีไม่กี่อย่างนะครับ ลงทะเบียนแพลตฟอร์มนะครับ ผมคลิกปุ่มนะครับ เพื่อทำการฝากเหรียญเข้าไปนะครับ ผมแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์นะครับ ในหน้าของการ ในหน้าแรกนะครับป้อนรายละเอียดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็ทำการถอนนะครับ โดยใช้ที่อยู่เป็น TRC 20นะครับ ผมตรงนี้นะครับโอเค ประมาณนี้โอเค ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ผมวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาทำการ ลงทุนนะครับ หรือเลือกผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ผมวิธีการใช้งานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมส่วนลิงก์สมัครนะครับ ผมก็แปะเอาไว้ที่เดิมเลยนะครับ อยู่ในคำอธิบายนะครับ เพื่อนสามารถไปกดตรงนั้นได้เลยนะครับครับผมตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในหน้าของการสมัครใช้งานนะครับ หรือว่าการลงทะเบียนกันแล้วนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนนะครับนำลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้นะครับ ไปค้นหาใน Google Chrome ก็ได้นะครับ มันจะแปลภาษาได้นะครับ เห็นไหมครับนี่มีคำว่าแปลภาษาตรงนี้อยู่นะครับนี่ก็จะเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เรากรอกแค่ 3 อย่างนะครับ ผม ให้เรานะครับใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปนะครับ ผมแล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นตัวเลขทั้งหมดดีกว่านะครับ ผมตรงนี้โอเค แล้วก็เราเห็นเลขอะไรตรงนี้นะครับ เราก็กรอกลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แค่นี้กดที่คำว่าสร้างบัญชี แค่นี้ก็ได้เลยนะครับ แนะนำให้เพื่อนนะครับทำการแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ป้องกันนะครับ การลืมรหัสผ่านนะครับ เพราะว่าบางทีรหัสผ่านพวกนี้นะครับ อาจจะเอาไว้ใช้นะครับ ในการถอนเงินด้วยอะไรด้วยนะครับ ผมโอเค วิธีการสมัครใช้งานของเขานะครับ ผมก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ ผมง่าย ๆเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูวิธีการใช้งานนะครับ ในตัวเว็บไซต์กันต่อเลยแล้วกันโอเคครับผมตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมว่าด้านล่างของเขานะครับ มีโครงการอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ผม แผนการลงทุนต่างๆนะครับ ก็จะมีขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำสุดของเขานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ2ดอลลาร์นะครับผม แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็น100นะครับ เป็น500เป็น 2,000 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นนะครับที่เราจะได้รับนะครับ มันก็จะต่างกันออกไปนะครับ ถ้า2ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 2.5% ต่อวันนะครับ จะมีระยะเวลานะครับในการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 90 วันนะครับผม100 ดอลลาร์นะครับ วันละ 3% นะครับผมก็ระยะเวลา 90 วันเหมือนกันนะครับ โอเคเพื่อนๆก็ลองมาเลื่อนดูเลยนะครับ ของเขามีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก่อนที่เรานะครับจะไปทำการเลือกผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เพื่อที่จะทำการลงทุนขุดเหรียญนะครับ เราจะต้องทำการฝากเหรียญเข้าไปก่อนนะครับ ผมหรือว่าการอัปเกรดเหรียญเข้าไปนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาดูตรงนี้นะครับอาจจะมีคำว่างาน VIP นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฝากตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าบัญชีของเรานะครับ กดไปนะครับชึบ เสร็จทีนี้นะครับให้เรานะครับทำการคัดลอกนะครับ ผมลิงก์ตรงนี้นะครับคัดลอกที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมหรือจะคัดลอก QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดเหรียญเข้ามานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ อ่านตรงนี้ด้วยนะครับ ผมด้านล่างตรงนี้นะครับ กรุณานะครับ ผมคัดลอกหรือสแกนรหัส QR เพื่อทำการเติมนะครับ จำนวนขั้นต่ำนะครับ ที่เขาให้เราอัปเกรดเข้ามานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ2 USD นะครับผมหรือว่าประมาณ2ดอลลาร์นั่นเองนะครับผม ต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเหรียญจะไม่เข้านะครับ แล้วก็พอดีผมนะครับบังเอิญผมไปเติมมาแล้วนะครับผม นี่กดมาดูหน้านี้นะครับ นี่นะครับผมได้ทำการอัปเกรดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมลืมถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ ผมคัดลอกตรงนี้นะครับ คัดลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปทำการอัปเกรดเหรียญเข้ามาได้เลยนะครับ แนะนำนะครับ ให้เป็นนะครับผม USDT นะครับเป็น TRC 20 นะครับผม ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ต้องใช้เป็น TRC 20 นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเหรียญจะไม่เข้านะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการ อัปเกรดนะครับ หรือว่าทำการลงทุนให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะครับโอเค ผมจะ เอาเป็นตัวนี้นะครับ2ดอลลาร์ตัวนี้นะครับ เราก็กดไปตรงนี้เลยนะครับชึบ ก็จะเด้งหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ครับผมเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมใส่จำนวนนะครับ ลงไปตรงนี้ด้วยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น2นะครับ ผม2ดอลลาร์นะครับ ผลตอบแทนรวมนะครับ จะอยู่ที่6ดอลลาร์นะครับ ผมนี่เลยนะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปสัก20เขาก็จะคำนวณให้นะครับ ผมว่าเราจะได้อยู่ที่ประมาณ65ดอลลาร์นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่2นะครับ มาทดลองนะครับทำให้เพื่อนดูก่อนนะครับ จัดไป2ดอลลาร์นะครับ แล้วก็กดที่คำว่า ลงทุนตอนนี้ได้เลยนะครับ โอเค จิ้มไปชึบ โอเค ได้ทำการลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนเหรียญของผมนะครับก็หายไปแล้วนะครับนี่เลยนะครับเห็นไหมครับ โอเค อันนี้ ผมจะได้นะครับ ผมจะได้อยู่ที่ประมาณ 2.50 นะครับ 2.50% นะครับต่อวันนะครับ โอเคกดย้อนกลับไปนะครับ โอเค ครับผมเมื่อกี้นะครับผมก็ได้ทำการลงทุนไปให้เพื่อนดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนนะครับก็กดมาตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับผมการถอนนะครับจิ้มไปชึบ ในส่วนของการถอนตรงนี้นะครับให้เพื่อนนะครับมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ มาถึงนะครับการถอนนะครับจะถอนได้นะครับระยะเวลาจะอยู่ประมาณภายใน24ชั่วโมงนะครับผมบริการลูกค้าออนไลน์นะครับสามารถติดต่อเขาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับว่าทักไปหาทักไปคุยแอดมินตรงไหนนะครับแล้วก็การถอนขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่1นะครับผม1 USDT นะครับ1ดอลลาร์นะครับ นี่เลยนะครับผมการถอนขั้นต่ำนะครับนี่นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมยังไม่สามารถถอนให้เพื่อนดูได้นะครับเดี๋ยวถ้าผมถอนได้แล้วยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูกันอีกทีนึงนะกันนะครับผมการถอนนะครับเราก็นำที่อยู่นะครับที่เป็น TRC 20 ตรงนี้นะครับ มากรอกเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น USDT นะครับผม TRC 20 นะครับ ต้อง TRC 20 นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเหรียญไม่เข้านะครับนำที่อยู่นะครับผมมากรอกเอาไว้นะครับผมตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมแล้วก็กดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับแค่นี้นะครับก็จะเป็นครับ
ไปนะการถอน
เดี๋ยวแปลภาษานิดนึงนะครับ โอเคต่อไปนะครับเมนูต่างๆนะครับเมนูตัวอื่นนะครับก็จะมีอะไรเนี่ยงานนะครับ งานตรงนี้นะครับก็น่าจะเข้าร่วมนะครับการที่เราเข้าไปดู น่าจะไปดูคลิปของเขานะครับครบจำนวนกี่ครั้งเนี่ย 1,000 อะไรตรงนี้นะครับเราก็จะได้รับ เพิ่มมานะครับเป็นจำนวน5ดอลลาร์นะครับผมก็ประมาณนี้โอเค ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนการฝ่ายบริการลูกค้านะครับนี่นะครับผมจิ้มเข้าไปนะครับติดต่อนะครับพูดคุยกับแอดมินเขาได้เลยนะครับผมตรงนี้ติดปัญหาตรงไหนยังไงนะครับก็สามารถทักไปหาแอดมินเขาได้เลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็สำหรับสายเชิญนะครับก็กดไปที่การอ้างอิงตรงนี้นะครับจิ้มไปชึบ การอ้างอิงตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับนี่ระดับ1นะครับระดับ1นะครับตรงนี้นะครับระดับ2ระดับ3นะครับก็จะมีโบนัสอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เราก็ทำการคัดลอกนะครับผมลิงก์ตรงนี้นะครับกด Copy นะครับชึบ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับสมัครต่อได้เลยนะครับแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนของเพื่อนๆนะครับเข้ามาเล่นนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับมีอะไรอีกบ้างนะครับผม โอเค แล้วก็ที่ VIP ตรงนี้นะครับนี่นะครับก็จะเป็นสิทธิ์ของ VIP นะครับผม VIP 1 นะครับเราจะได้อะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับ VIP 1 นะครับนี่ ถ้าเราเป็น VIP 1 นะครับเราจะได้ระดับผู้อ้างอิงนะครับ 7% นะครับระดับ 3% นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ VIP 2 ก็จะประมาณนี้VIP 3 VIP 4 นะครับ VIP 5 นะครับเพื่อนๆนะครับก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมตรงนี้ลองเข้ามาอ่านดูนะครับว่าแต่ละ VIP นะครับเราจะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิพิเศษนะครับผลประโยชน์อะไรบ้างนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคกดย้อนกลับไปนะครับในส่วนของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับวิธีการทำงานต่างๆนะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุนนะครับผมสายฟรีนะครับผมไม่สามารถทำได้นะครับก่อนที่จะเอาไปเล่นเอาไปใช้งานนะครับก็คิดดีๆก่อนทำการลงทุนทุกครั้งนะครับผมตรงนี้นะครับเพราะว่าเว็บไซต์พวกนี้นะครับถ้าเกิดมันบินขึ้นมาอะไรขึ้นมานะครับเราเอาผิดที่ใครไม่ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับโอเคสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นเด็ดขาดนะครับโอเคยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยละกันนะครับผมอยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับในส่วนของวันนี้นะครับ Boom za ชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ